เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองใกล้จบมันก็มีลุงอยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้อยากยุ่งกับสงครามเลยเพราะว่าสิ่งที่เขาสนใจอย่างเดียวก็คือการตามหาแร่ทองคำแต่พอเขาหาเจอเขาก็ดันมาเจอกับพวกนาซีพอดีแต่ลุงเขาก็ไม่ได้อยากยุ่งกับไอ้พวกนี้ไงและส่วนพวกนาซีที่กำลังจะถอยทัพกลับประเทศไอ้พวกนี้ก็แทนที่จะกลับไปเลยดันมาหาเรื่องลุงแกอีกแล้วพอพวกมันรู้ว่าลุงคนนี้มีทองเยอะขนาดนี้ไอ้พวกนี้ก็เลยกล่าวว่าจะเก็บทองเอาไว้เองและขนาดนายพลเขาก็เตือนแล้วนะว่าอย่าไปยุ่งกับลุงคนนี้พวกมันก็ไม่ฟังเพราะลุงคนนี้เขาได้รับฉายาว่า Immortal แปลว่าเป็นอมตะและสุดท้ายเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงพวกนาซีพวกนี้จะได้ทองของลุงแกไปไหมหรือว่าฉายาของลุงคนนี้จะตั้งไว้เท่ๆไว้แบบนั้นและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องชิสุถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ปีที่กำลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ฟินแลนด์กับสหภาพโซเวียตยอมเซ็นสัญญาสงบศึกและส่วนพวกนาซีที่อยู่ในฟินแลนด์ก็ต้องถูกขับไล่ออกจากที่นี่แต่ทางนาซีเองก็ไม่ได้ยอมถอยทัพไปเฉยๆทุกเส้นทางที่พวกนี้ถอยทัพพวกเขาก็ทำลายทุกอย่างทั้งคนทั้งหมู่บ้านสิ่งของสิ่งก่อสร้างทุกอย่างก็โดนทำลายหมดและในป่ามันก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่ไม่อยากยุ่งกับสงครามโลกและสิ่งที่เขาสนใจก็คือการหาแร่ทองคำและลุงแกเป็นใครชื่ออะไรก็ไม่มีใครรู้จักซึ่งช่วงนี้ลุงแกก็ไล่ล่อนหาเศษทองไปเรื่อยๆนี่เขาก็หามาสักพักแล้วเขาก็ยังหาไม่เจอแต่อยู่วันนี้เขาก็โชคดีเจอเศษทองชิ้นหนึ่งแล้วการเจอเศษแร่ทองแบบนี้มันก็หมายความว่าแร่ทองก้อนใหญ่ต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเพราะงั้นลุงเขาก็เลยกะขุดหาทองแถวนี้ไปสักพักหนึ่งและส่วนเครื่องบินรบจะยิงกันจะทิ้งระเบิดกันลุงแกก็ไม่สนใจและระหว่างที่ลุงแกอยู่ที่นี่ได้สักพักหนึ่งทางพวกนาซีที่กำลังถอยทัพพวกนั้นเจออะไรพวกมันก็ยิงหมดแต่ยังดีที่ยิงห่างจากลุงแกพอสมควรเพราะงั้นลุงเขาก็เลยมีเวลาขุดหาทองอีกหน่อยลุงก็ขุดไปได้สักพักหนึ่งเจอและแร่ทองเพียบเลยทองขนาดนี้เอาไปขายยังไงก็ใช้เงินไม่หมดทั้งชีวิตแน่ๆแต่ปัญหาก็คือต้องเดินทางอีกไกลเลยกว่าจะไปถึงเมืองระหว่างที่เดินทางไปที่เมืองลุงแกก็ใช้ม้านี่แหละแน่นอนว่าแจ็คพอตนั้นไปเจอกลุ่มของนาซีพอดีลุงแกก็ทำเป็นไม่สนใจขี่ม้าต่อดีกว่าและส่วนในพวกนี้ก็มองเอาไงดียิงแม่งเลยดีไหมผู้กองเขาก็บอกไม่ต้องเสียเวลาหรอกยังไงมันก็ไม่รอดเดี๋ยวปล่อยไอ้พวกที่อยู่ข้างหลังจัดการเรื่องนี้ไปแล้วกันแล้วพอลุงแกขี่ม้าผ่านมาได้สักพักหนึ่งทหารนาซีสามคนที่อยู่ตรงนี้เขาก็เรียกลุงมาคุยหน่อยไอ้พวกนี้ก็ถามลุงว่าจะไปไหนเนี่ยข้างหน้ามันไม่มีอะไรเลยนะลุงก็ไม่ตอบงั้นลุงขนอะไรมาดีกว่าไอ้พวกนี้ก็ลองสำรวจดูโอ้โหมีแต่อุปกรณ์ขุดดินทั้งนั้นพอค้นไปค้นมาเจอแร่ทองอีกลุงเขาก็รู้แล้วยังไงแม่งก็มีเรื่องเขาก็บอกให้หมาของเขาวิ่งไปทางนู้นก่อนไปลุงนี่ก็ซวยจังเลยนะขนทองมาให้พวกเราแท้ๆเลยและส่วนลุงเขาก็กล่าวว่าเขาจะไม่มีเรื่องแล้วนะนาซีคนนี้ก็มัวแต่พูดรู้สึกตัวอีกทีแม่งมีดอยู่ในหัวแล้วและส่วนคนอื่นก็พยายามจะมาเก็บลุงทางผู้กองเองพอได้ยินเสียงปืนนั่นไงกูว่าและลุงแกโดนแล้วและส่วนลุงเองขนาดทหารลุงขนาดนี้ยังเอาลุงแกไม่ลงผู้กองที่ฟังไปฟังมาทำไมคนแก่คนเดียวพวกมึงยิงเยอะจังเลยเนี่ยเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องย้อนกลับไปดูหน่อยดิพอมาถึงที่นี่พวกเราตายยกทีมเลยว่ะแต่ว่าผู้กองเขาก็เจอเศษทองอยู่ชิ้นหนึ่งชัดเลยลุงคนเมื่อกี้แม่งเป็นคนขนทองมาแน่ๆทางด้านลุงที่กำลังขี่ม้าเพลินๆอยู่ๆเขาก็โดนไล่ยิงโอ้โห สุดยอดคนแก่คนเดียวมึงเอารถถังมาไล่ยิงเนี่ยนะโชคดีที่ลุงเขาขี่ม้าข้ามเขาทันพอดีแต่ผู้กองเขาก็ไม่ตามไปหรอกเขารู้ว่าข้างหน้ามันมีอะไรและส่วนลุงที่ขี่ม้ามาได้สักพักหนึ่งเขาก็โดนกับระเบิดม้าตายแต่ว่าลุงแกยังรอดส่วนผู้กองพอได้ยินเสียงระเบิดเขาก็มั่นใจยังไงมันก็ไม่รอดและลุงเขาก็เพิ่งเห็นว่าแถวนี้มีแต่กับระเบิดเต็มไปหมดระหว่างที่ลุงกำลังนั่งเก็บทองพวกผู้กองเขาก็มาถึงพอดีแล้วไม่ได้มากันแค่รถถังด้วยมากันทั้งขบวนใครเห็นแบบนี้ใครก็ว่าตายผู้กองเขาก็นั่งดูลุงเก็บทองเออมันก็พยายามดีนะทุกคนก็ยืนมองงงๆนี่ลุงเขาคิดว่าเขาจะได้ใช้ทองอีกเหรอและส่วนลุงพอเก็บทองเสร็จเขาก็หยิบหินมาก้อนหนึ่งผู้กองก็คิดว่าดีเหมือนกันมันเก็บทองให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยงั้นจัดไปลูกน้องยิงมันเลยพอลุงเห็นว่าจะโดนยิงเขาก็เลยปาก้อนหินใส่กับระเบิดทีนี้ฝุ่นมันก็ฟุ้งไปทั่วผู้กองเขาก็สั่งให้ลูกน้องเขายิงให้หมดแม็กสาดกระสุนกันขนาดนี้ยังไงมันก็ไม่รอดอ่ะพอแล้วทุกคนเปลืองกระสุนไว้อ่ะเองลองไปเช็คดูดิว่ามันตายหรือยังพลทหารเขาก็ต้องไปเช็คขัดคำสั่งหัวหน้าไม่ได้ด้วยเดินไปก็ลุ้นไปว่าจะเหยียบกับระเบิดตัวเองไหมและระหว่างที่ลุ้นว่าจะเหยียบระเบิดไหมลุงแกก็เขวี้ยงกับระเบิดมาเองชัดเลยมันยังไม่ตายว่ะงั้นเองสองคนลองวิ่งไปตามข้างทางดิพอพลทหารโดนใช้ให้ไปทำอะไรก็ต้องทำหมดไอ้สองคนนี้ก็รู้ว่าวิ่งไปยังไงก็ตายแต่ถ้าไม่วิ่งก็ตายอยู่ดีพอวิ่งได้แค่แป๊บเดียวก็โดนระเบิดตายทั้งคู่เลยเอ้ยเดี๋ยวนะเราฝังระเบิดไว้ที่นี่กี่ลูกวะเนี่ยขนมาเท่าไหร่ก็ฝังระเบิดไว้หมดเลยอ่ะทางนั้นเองไปเอาผู้หญิงมาสองคนไปซึ่งทหารนาซีพวกนี้พวกเขาก็จับผู้หญิงชาวบ้านมาด้วยและที่จับมาก็ไม่ใช่อะไรแค่เอามาเป็นที่ระบายอารมณ์แต่ก่อนจะเริ่มไล่ล่าลุงผู้กองเขาก็เจอป้ายชื่อของลุงด้วยและดูเหมือนว่าลุงแกจะเคยเป็นทหารเก่ามาก่อนจากนั้นในพวกนี้ก็ให้ผู้หญิงสองคนนี้เดินนำไปตามทางถ้าเกิดว่าสองคนนี้โดนระเบิดก่อนพวกเขาก็รอดไงแต่ว่าแผนเดิมของเขาคือการถอนกำลังลูกน้องของผู้กองก็โทรไปรายงานนายพลว่าเกิดอะไรขึ้นนายพลเขาก็มีคำสั่งให้ถอยทัพเหมือนเดิมผู้กองก็ถามลูกน้องว่ามึงได้บอกผู้กองไหมว่าไอ้คนแก่คนนั้นมันฆ่าพวกเราไปเจ็ดคนแล้วจะให้พวกเรากลับบ้านเฉยๆปล่อยมันไว้แบบนี้เนี่ยนะบอกดีทำไมจะไม่บอกแต่นายพลเขาบอกว่าโชคดีและที่ตายแค่เจ็ดคนป้ายชื่อของลุงที่ผู้กองได้มามันก็เขียนชื่อว่าอัตมิคอปี้คอปี้หรือว่าลุงเนี่ยเคยเป็นคอมมานโดของฟินแลนด์มาก่อนแล้วก็เป็นคนที่น่ากลัวที่สุดในหน่วยคอมมานโดและและลุงคนนี้ก็เป็นคนที่ไม่มีใครอยากยุ่งแม้กระทั่งหน่วยของเขาเองขนาดหน่วยที่ลุงแกเคยอยู่ก็ยังควบคุมเขาไม่ได้ในช่วงสงครามพวกนั้นก็เลยปล่อยให้ลุงแกไปอยู่ในป่าคนเดียวทั้งหมดก็เพื่อไล่ล่าพวกรัสเซียที่บุกเข้ามาในเขตแดนของหน่วยแต่มันก็ยังมีรายงานที่ไม่แน่ชัดอยู่ว่าลุงคนนี้จัดการทหารรัสเซียไปสามร้อยกว่าคนพวกรัสเซียก็เลยเรียกลุงคนนี้ว่า Immortal แปลว่าเป็นผู้ที่ฆ่ายังไงก็ไม่ตายผู้กองเขาก็ไม่เชื่อสภาพนั้นเนี่ยนะฆ่าไม่ตายลูกน้องก็ถามว่าเอาไงผู้กองกลับบ้านเฮ้ยจะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ยผู้กองเขาก็ไม่เชื่อมันมีเหรอคนที่ฆ่าไม่ตายเนี่ยทีนี้นายพลเขาก็สั่งให้ตามล่าลุงแกอยู่ดีทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าพวกเราแพ้สงครามเผลอๆกลับไปที่กองทัพจะโดนประหารด้วยซ้ำมั้งเพราะงั้นทองที่ลุงคนนั้นมีเนี่ยคือทางรอดของเราและส่วนทางด้านลุงที่หนีมาได้ตอนนี้เขาก็มาพักอยู่ตรงนี้ก่อนร่างกายของลุงตอนนี้ส่วนใหญ่ก็โดนยิงแบบถาก หากพอทำแผลเสร็จลุงเขาก็กล่าวว่าจะพักสักแป๊บหนึ่งแต่พักเพลินไปหน่อยพวกนาซีมันก็ตามจนมาถึงที่นี่พอลุงตื่นมาอีกทีนึงเขาก็หนีไม่ทันละที่เหลือก็รอลุ้นอย่างเดียวว่าไอ้พวกนี้มันจะเห็นเขาไหมแต่นอกจากรถถังกับปืนในพวกนี้มันก็ยังเอาหมามาด้วยทีนี้ลุงแกก็เลยเนียนเข้าไปอยู่ในใต้ท้องรถของพวกนาซีหมามันก็ได้กลิ่นนี่แหละแต่ว่ายังหาตัวไม่เจอลุงเขาก็เลยเจาะถังน้ำมันให้หมามันดมกลิ่นตามเขาไม่ได้ลูกน้องของผู้กองก็เห็นว่าหมาเริ่มงงเขาก็ดูที่พื้นนี่ว่ามันมีอะไรพอได้กลิ่นน้ำมันแล้วทำไมน้ำมันมาอยู่บนถนนเนี่ยตอนนี้รถทั้งขบวนก็หยุดหมดลุงเขาก็ใช้จังหวะนี้วิ่งหนีดีกว่ามือ sniper ก็ยิงโดนแค่ที่ขาดูยังไงก็ไม่รอดผู้กองเขาก็เลยสั่งให้ปล่อยหมาไปเลยวิ่งตามไปก็เหนื่อยส่งหมาไปจัดการดีกว่าแต่พอหมาจะวิ่งเข้ามากัดลุงแกก็จุดไฟเผาตัวเองหมาก็งงกูก็งงใจถึงจัดเลยลุงจากนั้นลุงเขาก็รีบวิ่งลงน้ำโอ้วิ่งลงน้ำแบบนี้แม่งจะรอดยังไงวะทหารเกือบสิบคนถือปืนทุกคนถ้าลุงแกโผล่มายังไงก็โดนยิงแน่นอนต่อให้ว่ายน้ำหนียังไงก็ไปไม่ถึงอีกฝั่งหนึ่งหรอกและส่วนทางด้านลุงเองที่อยู่ใต้น้ำเขาก็คิดอยู่ว่าจะเอาไงดีสุดท้ายลุงเขาก็ทนไม่ไหวต้องขึ้นมาหายใจแป๊บหนึ่งพอขึ้นมาก็เกือบจะโดนยิงผู้กองก็เลยใช้ลูกน้องไปลากตัวลุงขึ้นมาเด้แต่พอจะว่ายน้ำมาหาลุงก็โดนปาดคอจากนั้นลุงแกเขาก็สูดอากาศจากปอดที่เหลือของทหารคนเนี้ยดูจากน้ำและลูกน้องกูน่าจะไม่รอดผู้กองก็เลยใช้ลูกน้องอีกคนนึงลงไปหาลุงดิพอโดดลงไปแป๊บเดียวฟองอากาศขึ้นมาเพียบเลยสงสัยไอ้นี่เขาก็ไม่รอดเหมือนกันและส่วนคนสุดท้ายที่นั่งอยู่ในเรือเขาก็ไม่ลงแล้วเขาหนีดีกว่าผู้กองเขาก็เลยใช้มือ sniper จัดการพลทหารคนนี้ดิแล้วมือ sniper แม่นด้วยนะนัดเดียวร่วงแต่พอมองไปมองมาไม่มีใครอยู่บนเรือแล้วเรือยังไปต่อได้ไงเนี่ยรู้ตัวอีกทีนึงลุงแกก็เกาะเรือขึ้นไปอีกฝั่งจนได้ลูกน้องผู้กองเขาก็เลยรีบไปคว้าปืนกลมายิงและลุงเขาก็ใช้ศพของทหารคนนี้บังกระสุนเอาไว้ยิงเกือบร้อยนัดลุงแกรอดด้วยผู้กองเขาคิดว่าจะเอาไงดีจะอ้อมแม่น้ำไปก็ตามไม่ทันแล้วถ้าตามไปตอนนี้จะหาตัวเจอเปล่าก็ไม่รู้แต่อยู่หมาของลุงก็วิ่งมาที่นี่พอดีผู้กองเขาก็รู้และสงสัยหมาตัวนี้อยากจะไปหาเจ้าของเว้ยเขาก็เลยใช้ให้ลูกน้องเขาไปเอาเรือมาและส่วนทางด้านลุงที่หนีมาได้พอเดินมาได้สักพักหนึ่งเขาก็มาถึงเมืองแต่เมืองทั้งเมืองตอนนี้ก็โดนเผาหมดเลยลุงเขาก็ไม่มีทางเลือกก็ต้องไปหาเมืองอื่นแทนเดินมาสักพักหนึ่งลุงเขาก็ตัดสินใจเดินมาพักที่นี่ระหว่างที่นอนพักอยู่เขาก็ได้ยินเสียงหมาของเขาก็เลยเดินออกไปดูโชคดีจังเลยหมาเขายังไม่ตายแต่มึงเอาระเบิดมาด้วยทำไมเนี่ยลุงเขาก็รีบเขวี้ยงระเบิดแต่ว่าเฉียดหน้าเข้าไปนิดเดียวระหว่างที่ลุงกำลังมึนผู้กองเขาก็ถามว่ามีอะไรจะสั่งเสียไหมพอไม่มีก็จับห้อยคอซะห้อยคอขนาดนี้แล้วใครเห็นใครก็ว่าไม่รอดทั้งสามคนก็ยืนดูอยู่พักหนึ่งแบบนี้ยังไงก็ตายไม่รอดหรอกเนี่ยผู้กองเขาก็เดินไปเช็คให้แน่ใจนิ่งสนิทเลยมันก็แค่เนี้ยไหนใครบอกว่าฆ่าไม่ตายจากนั้นทั้งสามคนก็เดินกลับไปที่กองทัพพร้อมกับทองซึ่งอันที่จริงลุงแกก็ยังไม่ตายหรอกแค่ต้องนิ่งไว้ก่อนและเสาที่ลุงแกโดนห้อยอยู่เนี่ยลุงแกก็พยายามจะเหยียบแต่ว่าก็เหยียบไม่ได้และสูงจากนั้นไปหน่อยมันก็มีแง่งเหล็กอยู่แง่งหนึ่งโดยความที่ขาของลุงโดนยิงมามันก็มีรูอยู่แล้วถูกไหม ลุงแกก็เลยเอาขาที่มีรูเนี่ยไปเสียบกับแง่งเหล็กเพื่อค้ำตัวเองเอาไว้และส่วนเท้าของลุงแกก็เหยียบน็อตเอาไว้ก่อนจากนั้นลุงแกก็ห้อยอยู่อย่างนั้นน่ะทั้งคืนและด้วยความที่โชคของลุงยังดีอยู่ตอนเช้ามันก็มีเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่านมาทางนี้พอดีเครื่องบินก็บินต่ำจัดลมมันก็แรงเสาก็เลยพังและส่วนเครื่องบินลำเมื่อกี้ที่บินต่ำก็เพราะว่ามันจะหาน้ำมันมาเติมแต่ปั๊มนี้มันก็โดนเผาเละเทะไปหมดแทบไม่เหลือน้ำมันเลยซึ่งนักบินคนนี้เขาก็เดินมาทางลุงพอดีพอเห็นว่าลุงยังไม่ตายนักบินอีกคนนึงก็เลยบอกว่าถ้าไม่ตายก็ทำให้มันตายไปดีแล้วก็ส่งหมาไปอยู่กับมันด้วยแต่พอจะยิงก็โดนลุงแกถีบจนร่วงหัวไปฟาดกับหินพอดีทีนี้ปืนมันก็เลยลั่นมานัดหนึ่งนักบินอีกคนนึงที่ยังไม่รู้เรื่องเขาก็ตะโกนบอกว่ามึงไม่ยิงหมามันด้วยอ่ะตะโกนถามไปก็เงียบไม่ตอบกูอีกพอเดินไปดูก็เห็นว่าพวกของเขานอนสลบอยู่แล้วและส่วนลุงแกเขาก็อ้อมมาด้านหลังจากนั้นก็หยิบหินฟาดจนสลบไอ้สองคนนี้ตายก็ว่าซวยพอแล้วแต่ลุงเขาโดนเหล็กเสียบขนาดนั้นเขายืนได้ไงเนี่ยและตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวเขาก็มีทองอยู่ก้อนเดียวและต่อให้เขาเดินตามไอ้พวกนั้นไปยังไงก็ตามไม่ทันแน่ๆและอีกอย่างหนึ่งมันเดินทางไปที่ไหนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พอลุงเขาเห็นว่านักบินคนนี้มันยังไม่ตายเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะไปเอาทองคืนมายังไงจากนั้นนักบินคนนี้เขาก็โดนมัดเอาไว้ก่อนและส่วนทางด้านลุงตอนนี้เขาก็มานั่งเย็บแผลตัวเองคือถ้าดูในหนังตัวเต็มลุงแกแม่งโหดมากไอ้เข็มก็ใช้ลวดที่อยู่แถวนั้นน่ะและส่วนด้ายก็ใช้เสื้อผ้าของลุงแกเนี่ยแหละและส่วนแอลกอฮอล์ล้างแผลก็คือน้ำมันเบนซินนักบินคนนี้เขาก็นั่งมองอยู่ไม่รู้แม่งทนได้ยังไงจากนั้นส่วนทางด้านผู้กองที่เดินทางกันมาได้สักพักหนึ่งลูกน้องเขาก็เรียกผู้กองมาดูหน่อยเครื่องบินรบของเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้ไม่เห็นมีรายงานว่ายิงกันแถวนี้เลยแล้วพอเดินไปดูก็เหลือแค่ศพของนักบินซึ่งนักบินคนนี้เขาก็ห้อยเชือกมาด้วยลูกน้องก็จำได้ว่ามันเป็นเชือกที่เขาใช้เมื่อคืนนี่ผู้กองก็ไม่เข้าใจเชือกใช้เมื่อคืนอะไรของมึงวะก็เชือกที่ห้อยคอลุงคนนั้นไงผู้กองเขาก็เริ่มหน้าถอดสีแล้วแม่งยังไม่ตายอีกเหรอเขาก็รีบสั่งให้ทุกคนออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยและส่วนทางด้านรถผู้หญิงคันนี้ทหารสองคนนี้ก็คุยกันว่าเหมือนว่าลุงคนนั้นเขายังไม่ตายว่ะทหารอีกคนนึงก็บอกว่าไม่เชื่อผู้กองจับห้อยคอขนาดนั้นมันจะรอดได้ไงผู้หญิงคนนี้ก็เลยถามว่านี่พวกคุณคิดจริงเหรอว่าลุงคนนั้นเขาตายจริงๆขนาดทหารรัสเซียหลายร้อยคนพยายามทำให้ลุงคนนั้นตายยังทำไม่ได้เลยและยิ่งพวกคุณไปแย่งของของเขามาอีกยังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้หรอกคืออะไรเนี่ยมึงจะบอกว่าคนแก่ประเทศมึงเป็นอมตะว่างั้นเธอก็ไม่ได้เชื่อหรอกว่าลุงคนนั้นเป็นอมตะแต่เธอแค่รู้ว่าลุงคนนั้นเขาตายไม่เป็นและที่แย่หน่อยคนในหน่วยนี้คงไม่มีใครรอดสักคนทหารคนนี้เขาก็ไม่เชื่อพวกเขาเยอะขนาดนี้มันจะทำอะไรได้วะพอพูดจบเพื่อนของไอ้นี่เขาก็ตายไปก่อนคนแรกและส่วนไอ้นี่เขาก็โดนโยนลงไปข้างล่างด้วยความที่แถวนั้นควันไฟมันเยอะรถถังก็ไม่ทันได้สังเกตก็เหยียบเข้าให้ไอ้คนที่เห็นก็มีแค่คนขับมอไซค์สองคนเนี่ยทั้งคู่ก็ยังงงอยู่เลยว่าเพื่อนเราเปล่าวะที่นอนอยู่ที่พื้นเนี่ยและส่วนทางด้านลุงแกตอนนี้ก็แอบขึ้นมาบนรถลุงเขาก็พกปืนมาหลายกระบอกเขาก็ให้ สาวๆพวกนี้ร่วมมือด้วยและส่วนคนขับรถที่ยังไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นก็โดนเก็บไปก่อนจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็มาเป็นคนขับรถแทนและส่วนสองคนนี้ที่เห็นศพเพื่อนอีกคนหนึ่งพวกเขาก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าเพื่อนเราเปล่าวะทีนี้ลุงเขาก็กล่าวว่าจะไปเก็บพวกที่อยู่บนรถถังก่อนเขาก็บอกให้ผู้หญิงคนนี้ชะลอรถหน่อยแต่เหมือนคุยกันไม่เข้าใจเธอก็เหยียบเบรกมิดเลยคนนั่งอยู่ในรถก็เสียวไปหมดถ้ายิงขึ้นมานี่ตายหมดเลยนะเนี่ยจากนั้นลุงเขาก็รีบกระโดดขึ้นไปบนรถถังคันนี้คนขับรถถังก็บอกว่าคันหน้ามันขับอะไรของมันเนี่ยผู้หญิงคนนี้เธอก็เลยเอาศพทหารมาโบกมือบอกว่าไม่มีอะไรคนในรถถังก็เลยคิดว่าคงเจออะไรขวางทางมั้งและส่วนรถคันข้างหน้าที่ขับนำขบวนอยู่เขาก็มองไปที่รถคันนี้มันไม่น่าใช่เพื่อนกูนะเนี่ยจากนั้นพวกผู้หญิงพวกเธอก็หยิบปืนมาสาดกระสุนใส่ลูกน้องเขาก็บอกผู้กองว่าเหมือนเราโดนแล้วว่ะผู้กองเขาก็บอกไม่ต้องสนใจให้ทิ้งไปเลยอีกนิดเดียวก็จะถึงจุดนัดรับตัวถ้าเกิดว่าไปถึงเครื่องบินได้พวกเราก็รอดพอพูดจบลุงเขาก็พยายามเจาะรถถังเข้ามาโอ้โหไอ้ลุงคนนี้แม่งขึ้นมาตอนไหนวะเขาก็บอกให้ลูกน้องไปจัดการมันดิทั้งสองคนก็ต่อยกันอยู่พักหนึ่งจนร่วงลงไปข้างล่างผู้กองเขาก็ไม่คิดจะช่วยด้วยเขาก็สั่งให้ลูกน้องขับรถไปต่อเลยและส่วนในสองคนนี้ที่ขับมอไซค์มาหลังสุดพอเจอหน้าลุงทั้งคู่ก็ไม่คิดจะสู้เลยและส่วนในคนนี้ลุงเขาก็ใจดีด้วยปล่อยมันไว้ที่นี่พี่แกเขาก็คิดว่ารอดแล้วแต่พอหันไปดูอีกทีนึงผู้หญิงหกคนนี้ก็มาเอาคืนและส่วนทางด้านผู้กองที่ขับรถถังจนมาถึงเครื่องบินอันที่จริงเขาก็นัดกับนักบินไว้ว่าเขากับนักบินเนี่ยจะเอาทองไปขายแล้วก็หนีกันไปแค่สองคนเพราะงั้นลูกน้องคนนี้ก็เลยต้องตายไปอีกคนหนึ่งทั้งสองคนก็รีบเอาเครื่องบินขึ้นแต่ว่าลุงแกก็ขับมอไซค์มาถึงที่นี่พอดีและลุงแกก็ขับรถบวกกับเครื่องบินไม่เบรกด้วยผู้กองเขาก็คิดว่ารอดแล้วยังไงมันก็ขึ้นเครื่องมาไม่ได้หรอกแต่ลุงแกก็ยังไม่ยอมอีกติดอยู่ตรงเนี้ยทีนี้ผู้กองเขาก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้กุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ท้ายเครื่องนักบินก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเครื่องมันเก่าไงทางหน้าลุงแกก็พยายามเอาพลั่วเจาะเครื่องบินทั้งสองคนก็ฟังไปฟังมาไม่น่าใช่เสียงเครื่องบินละสุดท้ายก็ถึงคิวผู้กองไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจัดการเองกระบอกเล็กกระบอกเดียวไม่น่าพอกลัวกระบอกใหญ่ไปเลยแต่ว่ายังไม่ทันได้ยิงสักนัดลุงแกก็ปาพลั่วสวนมาก่อนแต่พอบวกกันจริงๆลุงเขาก็เริ่มไม่ไหวละทีนี้ผู้กองเขาก็ไล่กระทืบลุงอยู่ฝ่ายเดียวผู้กองเขาก็ต่อยจนเจ็บมือลุงก็ยังไม่ล้มสักทีทีนี้ผู้กองเขาก็เลยเอาเชือกที่มีตะขอมาพันมือลุงเขาก็โดนอยู่พักนึงก็ยังไม่ตายอีกผู้กองเขาก็ตีจนเหนื่อยเองแล้วนะเนี่ยแต่ดูหน้าของลุงเขาก็ยังไม่ยอมพอรอบนี้จะฟาดลุงเขาก็จับตะขอไว้ได้จากนั้นเขาก็เอาไปผูกไว้กับระเบิดแล้วก็ปล่อยลงมาสุดท้ายผู้กองเขาก็กลายเป็นดอกไม้ไฟและส่วนทางด้านนักบินอันที่จริงเขาก็โดนยิงตั้งแต่ตอนที่จะเอาเครื่องขึ้นแล้วและส่วนรอยกระสุนที่ลุงยิงไปก่อนหน้านี้เครื่องยนต์มันก็เพิ่งมาพังลมชูชีพอะไรสักอย่างบนเครื่องบินก็ไม่มีและก่อนที่เครื่องบินจะตกลุงเขาก็ไม่มีทางเลือกเขาก็มัดตัวเองไว้กับเครื่องบินแล้วก็นั่งกอดทองเอาไว้เครื่องบินตกมาแรงขนาดนี้คุณว่ารอดไหมและส่วนพวกผู้หญิงที่ขับรถถังจนมาถึงเขตแดนทหารที่เฝ้าอยู่ตรงนี้พวกเขาก็ถามว่าไปเอารถถังมาจากไหนเนี่ยเอาก็ของพวกนาซีไงนี่ห้อยอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่งเอาแล้วนาซีคนที่เหลือไปไหนหมดอ่ะเธอก็คิดว่าน่าจะตายหมดแล้วมั้งและส่วนทางด้านลุงถ้าถามว่าตายไหมเขายังไม่ตายเพราะว่าโชคดีที่เครื่องบินตกลงมาในบ่อโคลนพอดีที่เหลือก็ไม่มีอะไรและลุงเขาก็ขับรถไปที่เมืองจากนั้นทีนี้เขาก็เอาทองไปขายที่ธนาคาร และหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ